นี่ก่อนสวัสดีครับเพชรเมืองศรี
ครับ
วันไหนนะวันเสาร์หรืออาทิตย์นะ
เมื่อวานครับ
วันอาทิตย์เอาเมื่อวานวันเสาร์โอ้เตะก้านคอซะเขาหลับเลยเป็นไงมัวฟอร์มเมื่อวานเป็นไงบ้าง
วันเสาร์ครับ ก็พอใจครับ ในฟอร์มตัวเองครับ
ตามแผนที่วางไว้เอาแมสออกได้เพราะว่าพี่ฉีดวัคซีนมาแล้ว
ครับผม
เออพอใจฟอร์มตัวเอง
ครับ
เวทเมื่อวานเป็นไงเท่าไหร่
ก็พอดีครับ134ครับ
มันใหญ่ไปไหมอ่ะ
ก็ปกติครับต่อย 134 ครับ
หรอปกติเท่าไหร่ ต่ำสุดได้เท่าไหร่
ปกติต่ำสุด133ครับ
33 34ได้
กลางวัน134ครับถ้ากลางคืน 133ครับ
อ๋อ 33ถ้าต่ำกว่า33ก็ไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้วครับ
ฟอร์มหลังเป็นไงบ้างช่วงหลังๆของเรา
ก็ชนะเพชรนพเก้าครับแล้วก็มาชนะน็อกเมื่อวานครับ
สองไฟติดแล้วเนาะก่อนนั้นน่ะ
ครับผม
แพ้ใครนะ
แพ้ยอดวิทยาครับช่อง
ยอดวิทยาอ๋อ
7
ก็ถือว่าฟอร์มดี
ครับ
นะครับอย่างนี้ก็ต้องเล็งแชมป์แล้วสิ
<laughs> ครับครับ
นะ 135ถึงยังอ่ะ
ถึงครับ135ก็ได้ครับ
หรองั้นก็แบทแมนสิ
แต่อยู่ที่ลูกพี่ครับจะให้ต่อยไหมครับ
หรอ อ๋อ ก็ตอนนี้ก็ซ้อมที่เด็ด99ตลอด
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับฟอร์มเมื่อวานได้ค่าตัวเท่าไหร่
ได้35,000ครับ
ค่าอัดฉีดอ่ะ
อาชีพ50,000ครับ
โอ้เยอะนี่เกือบแสนนี่
ครับ
ก็ถือว่ามีกำลังใจนะครับในการที่กลับมาทำฟอร์มหลังจากนี้
ครับ ครับครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเป้าหมายของเราจริงๆคือแชมป์135
ครับผม
ช่อง 7
ลุมพินีราชดำเนินครับ
คิดว่าถึง ลุมพิ นีน่าจะเงียบอยู่ตอนนี้
ครับ
ราชดำเนินใคร
ราชดำเนินพี่ก้องธรณีครับครับ
ก้องธรณี คิดว่าไหวไหม
ไว้ครับ
อยากลอง วัดฝีมือสักตั้ง
อยากอยู่ครับ
ก้องธรณีกับแบทแมนเนี่ยคิดว่าใครต่อยง่าย
ก็ ใครก็ได้ครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ได้หมดแล้วเนาะเรามีหน้าที่ต่อยเนาะ
ครับ ครับมีหน้าที่ต่อยครับ
แต่ว่าเป้าหมายคือแชมป์
ครับผม
ฝากแฟนคลับหน่อยเพชรเมืองศรี
ก็ฝากแฟนคลับครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ไฟต์ต่อไปด้วยครับ
โอเคปีนี้อายุเท่าไหร่
ปีนี้19ครับ
19จากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับ
โอเคขอบคุณมากครับ